ทองพญา เพชรเอกของเจริญฟาร์ม
เขาเจ้าจะมาผสมอยู่บ่แม่นที่เพิ่นมาเบิ่ง
แมนค่ะ ทองพญานี่เป็นลูกของพ่อทองสุข วิไลฟาร์ม
บ่แม่นสิคอกแม่นคอกผสม
กับแม่วาสนาค่ะ อ่าแม่นค่ะ ตรงตรงซ่องอันนี้มองมองข้างหน้านะคือเป็นซ่องใบผสม
ก็แม่น เออ
เอ้า ทองพญามองอะไร หูดีเด้นี่ <laughs> แซ่บบอ แซ่บบอ
ให้กินยามคืนนี่คันได้ยามคืน
คุณย่าก็จะเอาอาหาร นะคะ มาให้เด็กๆ ตอนกลางคืนอ่าก็ได้กินอีจักทุ่มมื้อนะแดง อีจักทุ่มมันกิน
กินตลอด
กินตลอด ตอนกลางคืนก็กินก็นอนพักผ่อนสามทุ่มแล้วก็นอนเนาะ
ตลอด มันหมดแล้วมันก็ มันหมดแล้วมันก็นอน